ครับผมจะครบ3 รอบแล้ว ครบ3 รอบแล้วจะมีการฟ้อนนะครับฟ้อนต้อนรับนะครับผม ครับหลังจากนั้นนะครับจะมี ฟ้อน ครับหลังจาก ครับเฮาแห่กันมาแล้วนะครับเนาะ ดอนตันก็จะพักก่อน เราจะได้ชมฟ้อนนะครับแรกก่อนนะครับเนาะ จากฟ้อนมีหลายคณะนะครับผม จากชมรมไทเก๊กอำเภอพานนะครับนะโดยการนำของท่านอาจารย์วัฒนา วัฒนรัตน์นะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมนะ เดี๋ยว9 โมงครึ่งเขาก็จะเริ่มทำพิธีนะครับ เพราะว่า ในพระวิหารก็มีการ สืบชะตากันก่อนนะครับจะได้ถวายกฐินนะครับวันนี้มีหลายรายการนะครับผมนะ มีการถวายผ้าจำนำพรรษาด้วยนะครับนะนี่ พี่น้องศรัทธาวัดป่าซาง ที่เป็นเจ้าภาพผ้าจำนำพรรษาก็เตรียมความพร้อมนะครับผมเตรียมความพร้อม ครับผมก็ยังมีนะครับคุณสุปราณีท้าวอินตะนะครับร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้100 บาทนะครับผมนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับมายังครอบครัวของคุณสุปราณีท้าวอินตะนะครับนะ
ก็มีอ้ายแต่ผู้เดียวก็มีอ้ายแต่ผู้เดียว
แห่ดอนตันชอบกิน อาหารว่างกันเนอะ ครับน้อง เอวกันก่อนเอวกันก่อน
เคียงใจบ่ให้จางแต่ความหวังบ่ให้ขาดตอน คือทางมาแต่ชาติก่อน หนาวเย็นร้อนก็บ่ลืมจักที บ่เข้าใจ ตัวเองเหมือนกัน ว่าเป็นหยังต้องฮักขนาดนี้ สิ่งที่หวังยังต้องคอยนานปี แต่ใจดวงนี้ก็ยินดีรออาย ไว้หนอคิดเป็นอายสู่มือคิดหอดนาทีใจ เบิ่งกันไปละนานมา และยืนยันว่าอาย บ่สนมีสิ่งใดมาขวางกันแค่มีกันทุกก้าวย่างทางหัวใจเป็นหมื่นครั้งก็มีอายแต่ผู้เดียวก็มีอายแต่ผู้เดียวนะ เคียงใจบ่ให้จางแต่ความหวังบ่ให้ขาดตอน คือทางมาแต่ชาติก่อน หนาวเย็นร้อนก็บ่ลืมจักที บ่เข้าใจ ตัวเองเหมือนกัน ว่าเป็นหยังต้องฮักขนาดนี้ สิ่งที่หวังยังต้องคอยนานปี แต่ใจดวงนี้ก็ยินดีรออาย
ครับหลังจากฟ้อน ของชมรมไท้เก๊กอำเภอพานแล้วนะครับนะหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะเริ่มพิธีนะครับ อดใจรอสักกำนะครับผม
ไปหนอ บ่ซื่อตรงดอก
ฟ้อนก็มีความประสงค์อยากจะมาร่วมทำบุญด้วยนะครับ ฟ้อนต้อนรับนะครับผม
อ้ายเอ๋ย ซอยดูตนคนคอย แม่นไผมาโน ฮักตั้งแต่เช้า อย่าหมกแต้วดอกสู่กิน อย่าหมกแต้วดอกสู่กิน นะ
ครับ
น้องบ่เอาเลยเงินค่าดอง น้องบ่เอาเลยเงินค่าดอง
ครับผม หลังจาก จบการฟ้อนของกลุ่มไท้เก๊กนะครับ อำเภอพาน เฮาก็จะเริ่มพิธีนะครับ ทำพิธีทำบุญสืบชะตากันก่อน สำหรับพี่น้องที่อยู่ข้างนอกเนอะนะครับ ตามพระรามขามเต้น ครับ ด้ายสายสิญจน์เฮานะครับ เอาออกไปข้างนอกนะครับ ถ้าเป็นทำพิธีพี่น้องก็นั่งอยู่กับตี้นะครับผม นั่งอยู่กับตี้ รอสักแป๊บนึงนะครับผม
คอยน้องคอยคนฮัก ไผสิมาก็มา ที่ไฮ่ที่นาสิยกให้ฟรีๆ ไผสนใจน้องสาว อย่ามัวหูเมาให้ฟ้าวมาพี้ คันมีก็เชิญเลยโลดอ้าย สนใจก็เชิญมาโลดเจ้า น้องบ่เอาเลยเงินค่าดอง น้องบ่เอาเลยเงินค่าดอง
ครับ เดี๋ยวก็ตังในเฮาก็จะเริ่มพิธีนะครับเนาะ ขอกำนะครับ เอาสองเพลงก่อนเนาะ เสียงปรบมือหน่อยครับ นะครับ
แดนดินถิ่นนี้ที่เคยได้มา สุขใจหนักหนา นำพาให้เราสุขสม ทุกคืนทุกวัน เรานั้นสุดแสนภิรมย์ ไม่มีคืนคม ชื่นชมสวรรค์แดนทอง